สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาสมเด็จบางขุนพรหมสังฆติมีหูกูเก่ามาให้ชมนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบครับได้จากชาวบ้านเดิมครับ พระสวยงาม คาบกูยังอยู่นะครับ นี่อยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกจากตลับมาให้ชมนะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับออกมาให้ชมแล้วนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังกติมีหูนะครับ เป็นกูเก่าครับผม <coughs> พระมีความแน่นเหมือนกันนะครับ คาบกูยังอยู่ครับเดิมๆครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ตื้นไปหน่อยนะครับแต่ จัดอยู่ในพิมพ์ ที่เขาเล่นกันอยู่นะครับพิมพ์ บางพรหมสังกติมีหูครับ ครับดูขอบข้างครับ นะครับยัง รอยตัด เหมือนกันครับตัดตรงนะครับ ครับขอบข้าง ยังมีคราบกูคราบอะไรอยู่นะครับผม นะครับดูชัดเจนครับ ข้างหลังครับดูข้างหลัง ข้างหลังมีคราบกูคราบ น้ำมันตั้งเอวผุดนะครับเป็น ผดหนูครับ คราบเก่าคราบกูนะครับ ขอบข้างครับ ตัด ตัดตรงนะครับขอบข้าง